สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ วันนี้แม่ทินจะมาต้ม ข้าวต้มเนื้อวัวนะคะ ก็จะมีเนื้อวัว อันนี้เสือนะคะ แล้วก็ อันนี้คือลอกเอ็น แม่ทินได้ลอกเอ็นออกจาก ขาลายนะคะ วันนั้นทำแจ่วฮ้อน ก็เลยเหลือไว้ แต่ถ้าเพื่อนๆจะ ทำกินนะคะ ให้แนะนำเอา ช่วงท้องนะคะ ท้องของเนื้อวัว ที่ติดเอ็นติดเอ็นอ่ะมันจะอร่อยนะคะ แต่อันนี้ของที่แม่ซื้อมามันเหลือแม่ก็เลยวันนี้อยาก ทำ ข้าวต้มเนื้อวัวทานนะคะ แต่ถ้าคนไหนไม่กินเนื้อวัวก็ เอาเป็นขาหมูได้นะคะ ขาหมูมาทำก็อร่อยนะคะ ตอนนี้แม่ทินก็จะเอาไปต้มก่อนนะคะ ต้มเสร็จ พอเปื่อยแม่ทินก็จะหั่นแล้วก็เอาไป ผัดกับพริกแกงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แม่ทินจะเอาไปต้มก่อนนะคะ ใส่เกลือลงนะคะ ต้มให้เปื่อยนะคะ ต้มพอสุก เดี๋ยวแม่ทินก็จะเอาออกมาหั่นนะคะ แล้วเอาไป ผัดกับพริกแกงนะคะ แล้วมาต้มต่อนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่หอมแดงลงนะคะ พอหอม เริ่มหอมนะคะ ก็ใส่พริกแกงลงเลยนะคะ
พริกแกง
ใช่พริกแกง
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะ เดี๋ยวพริกแกงเขาจะจามใส่หนูนะ หนูจะจามนะ
ของพวกนั้นแหละมันก็แรง
หอมได้ที่ก็ใส่ เนื้อลงรวมเลยนะคะ ผัดเลยค่ะ
โอเค โอเค เสียงดัง
ปูม้าอย่าไปลูก
ไม่ต้องทำเสียงดังก็เป่า เข้ามาหน่อย
ผัดเสร็จก็ เดี๋ยวเอาไปเทลงน้ำซุปนะคะ ตัวเล็ก
เป่าอยู่
ฟู ฟูม่า ฟูม่ามาช่วยย่า ทำกับข้าว ฟูม่าโตขึ้นเป็นอะไรคะ
มาตับเทปนะครับ
เป็นอะไรคะ
มาตับเทป
โอ้เป็นหมอกับเชฟ เทลงเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตุ๋นจนกว่าเขาจะเปื่อยเราค่อยใส่ข้าวนะคะทินก็จะปรุงใส่รสดีแล้วก็ผงชูรสและกะปินะคะ เพราะเกลือแม่ทินใส่ตอนแรกแล้วนะคะ
พูดจีต่างหาก พูดผิดแล้ว
แล้วก็ ต้มต่อไปนะคะ พอตุ๋นเนื้อเปื่อยแม่ก็จะใส่ข้าวลงเลยนะคะ ใส่ตะไคร้ไปอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้มไปสักพักนะคะ ให้ข้าว เขาแตกออกนิดนึงก่อนเราค่อยปิดแก๊สนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ พริกไทยนะคะ ตามด้วยพริกนะคะ มะนาวค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ข้าวต้มเนื้อวัวก็เป็นอันเสร็จนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ